เรื่องรักษาศีลเนี่ยแค่เราไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยถือว่าเรามีศีลหรือยัง แค่เราไม่ลักทรัพย์ใครเนี่ยถือว่าเรามีศีลหรือยัง ศีลต้องเกิดมาจากมีเจตนาจะงดเว้น เช่นที่เราสมาทานศีลกันไง มีเจตนาจะงดเว้นจากการทำผิดศีลเหล่านั้น หรือถึงไม่มีเจตนาไว้ก่อนแต่มีวิรัติคือการงดเว้นเกิดขึ้นมาได้ในขณะมีเหตุที่ทำให้ล่วงละเมิดและอดใจไม่ทำเช่นมียุงมากัดก็อดใจไม่ฆ่ามันได้ นี่เรียกว่าเป็นวิรัติก็เป็นศีลประเภทหนึ่งเหมือนกัน ฉะนั้นไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแค่ไม่ทำบาปก็ถือว่ามีศีลไม่ใช่แบบนั้น เพราะศีลเป็นกุศลธรรมถ้าอย่างนั้นจะกลายเป็นคนป่วยนอนติดเตียงไม่รู้เรื่องรู้ราวมีศีลนะหรือว่าคนที่ถูกขังเดี่ยวในคุกอ่ะจะกลายเป็นผู้มีศีลเอานะใช่ไหมเขาไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยอ่ะบุคคลเหล่านั้นเนี่ยเขาจะมีศีลก็ได้ไม่มีศีลก็ได้ต้องพูดอย่างนี้ อ้าวไม่แน่นะตอนอยู่ในคุกที่ขังเดี่ยวเนี่ยเขาสำนึกตัวขึ้นมาได้ใช่ไหมก็เลยตั้งใจจะงดเว้นกรรมชั่วเหล่านั้นนี่เขาก็คือว่ามีศีลในคุกนั่นแหละตัวอย่างนี้เห็นชัดก็เช่นเรื่องพระมหาชนกไงตอนที่ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรใช่ไหมจะไปฆ่าสัตว์จะไปลักทรัพย์อะไรใครตอนนั้นได้อยู่ในมหาสมุทรคนเดียว แต่ท่านพอเห็นว่าวันนี้เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง ก็ใช้น้ำเค็มนั่นแหละบ้วนปากสมาทานอุโบสถศีล ฉะนั้นศีลมันอยู่ที่เจตนาหรือวิรัติแบบนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะถือว่ามีศีล